สำหรับใครที่ชอบโมเดล figure อนิเมะอย่าลืมกดติดตามเปิ้ลอาร์ตสตูดิโอและพบกันกับกิจกรรมมากมายกับการประมูล แล้วเจอกันใน TikTok เปิ้ลอาร์ตสตูดิโอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมเปิ้ลอาร์ตครับมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า OMG สอง กันอีกเช่นเคยนะผม ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะครับผม มาครับเข้าสู่การฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าเป็นคลิปที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้เนาะ แล้วผมก็มาเอ่อพากย์เสียงใส่ทีหลังนะ บางครั้งอาจจะพากย์ไม่ตรงกับจังหวะต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคผม ตอนนี้ก็ดูเพลินๆครับกำลังอัปเกรดชุดอุปกรณ์กันนั่นเองนะครับผม ก็คือว่าผมอัดจากโทรศัพท์แล้วก็มาให้ทุกคนดูนะครับผมนะปั๊บปั๊บ มีอะไรก็อัปเกรดไปก่อนครับช่วงต้นเกมเนาะเพื่อทำให้เราฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ แต่แนะนำเลย ค่อยๆมาอัพทุกๆห้าเลเวลก็ได้นะ มันจะแบบอ่าเลขมันจะลงตัวเว้ย พอเลขมันลงตัวเนี่ยเลยทำให้เราแบบอัปเกรดของได้ง่ายขึ้น แล้วก็พลังแบบบวกขึ้นทีเดียว โอเคผมไปพอหลังจากอัปเกรดเสร็จอะผมก็ฟาร์มต่อนะครับผม เพราะว่ามันก็มีอยู่แค่นี้นะวน loop อยู่แค่นี้ ฟาร์มเสร็จปุ๊บอัพของ ฟาร์มเสร็จอัพของ เพราะว่าตอนเนี้ยเราต้องเร่งทำให้เลเวลเราอะขึ้นไปถึงประมาณสักอ่าสามสิบห้าสี่สิบ พอเราเลเวลสี่สิบมาเนี่ยมันจะมีเอ่อแพ็คพรสวรรค์เกิดขึ้นมาเป็นแพ็คที่ทุกๆห้าเลเวลหรือว่าทุกๆการปลดล็อกอ่า ปลดล็อกเลเวลแต่ละอย่างมันจะมีตั้งแต่เลเวลหกสิบขึ้นไปปะมันจะมีหกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบอะไรเงี้ยครับแต่มันก็จะมีกรณีหนึ่งที่ว่ามันจะมีแบบอาวุธเทพอะไรเงี้ยที่มันแบบปลดระหว่างทาง ไม่แน่ใจว่าเวลเท่าไหร่เจ็ดสิบสองอะไรประมาณนี้ปะเออมันก็จะเด้งมาอีกแพ็คนึงเนี่ยครับพอแพ็คไอ้พวกนี้มันเด้งเข้ามาเนี่ยเราก็การเติมของเรามันจะคุ้มค่าที่สุดละเพราะว่าไอ้แพ็คพรสวรรค์ที่ให้มาช่วงต้นเกมอะทำให้เราแบบ ว่าไงเดี๋ยวของน้ำอะเออเพราะว่ามันเด้งมาแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นแล้วก็แค่เลเวล ขึ้นครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็มันจะไม่มาอีกเลยนะก็เลยแนะนำว่า มันก็คุ้มทุกแพ็คนะสำหรับสายเติมถ้าสายเติมผมว่าแนะนำเลยให้ซื้อทุกแพ็คนะผมผมอาจจะ ซื้อทุกแพ็คเหมือนกันต้องรอดูรับชมนะผมอาจจะไม่ spoil เนาะค่อยๆดูกันไป ช่วงนี้ก็เป็นต้องฟาร์มไปก่อนนะทำให้เราแบบมีของเออเพราะว่าตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะช่วงช่วงต้นเกมก็จะเน้นฟาร์มอย่างเดียวครับอย่างที่บอกไปพอเราฟาร์มด่านเอ้ยไม่ใช่ทุยฟาร์มด่านธรรมดาไม่ไหวแล้วเนี่ยเราจะสลับมาฟาร์มด่าน elite กันต่อนะด่าน elite เนี่ยมันจะปลดเลเวลสามสิบสองนะผมซึ่งด่าน elite พวกเนี้ยมันจะทำให้อ่าเลเวลเราค่อนขึ้นค่อนข้างไวนะเพราะว่า หนึ่งด่านเนี่ยมันเทียบเท่าได้กับสองด่านในแบบช่วงปกตินะครับผมแล้วก็ อ่าด่านพวกนี้มันจะเน้นแจกทองไปซะส่วนใหญ่นะผมแล้วก็ แจกตัวอัพอัพของซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าไอ้ด่านพวกนี้มันจะไม่ drop ที่อัพตัวเนาะก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำให้มากวาดล้างด่านพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าช่วงต้นเกมก็ อ่ากวาดล้างกันไปเถอะครับเพราะไม่ค่อยมีอะไรแล้วช่วงต้นเกมเนาะเห็นไหม พอเรากวาดล้างเข้าไปเนี่ยเลเวลเราก็จะขึ้นไวมาก เพราะว่ายังไงมันก็ต้องกวาดล้างอยู่แล้วเพราะว่าด่านมันจะตันเว้ยพอด่านมันตันเนี่ยเราก็ต้องมากด reset ด่านเดิมซ้ำๆนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยพลังงานเขาแจกให้ค่อนข้างเยอะนะห้ามไปรวมบวกบวกเออ ใส่โค้ดด้วยถ้าใส่โค้ดด้วยยิ่งพลังงานยิ่งเยอะนะผม บอกเลยว่าโอ้โหเรากวาดล้างได้รัวๆนะด่าน elite อะ แล้วพอเลเวลเราเยอะเนี่ยใช่ไหมอ่าด่านมันก็จะปลดเพราะด่านเราปลดเนี่ย มันก็มันจะมีวิธีหนึ่งที่จะปลดด่านได้ก็คือแบบนะครับพลังพลังงานต้องเยอะไม่ใช่พลังงานเขาเรียกว่าอะไรพลังต่อสู้เออมันถึงพลังทีมรวมอะมากกว่าเลเวลที่กำหนดไว้อ่าด่านพวกนี้มันก็จะปลดไว้น่าจะด่านละสองแสนนะเอ้ยสองแสน ห้าแสนถึงเจ็ดแสนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะผมเออประมาณเนี้ยมันก็จะปลดไปเรื่อยๆนะ ทำให้เราเนี่ยฟาร์มค่อนข้างที่จะไวนะครับผมช่วงเกมนะอันนี้คือ ไอ ดี เนี่ยตอนที่ผมทำอยู่นะเวลานี้นะคือเป็น ไอ ดี ที่ดีสุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วบอกตรงสารภาพเลยว่าที่ผ่านมาก็โอเคก็โหดนะแต่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยโหดกว่านะผมอนาคตอาจจะโหดกว่านี้ไหมไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมอ่า หกปี หกปีหกเดือนใช่ไหมเออใช่ไอกิจกรรมเนี้ยถือว่า โอเคในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันขึ้นมาหมุนวงล้อเดี๋ยวค่อยๆรับชมกันไปนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือการฟาร์มอย่างเดียวเลยเพราะว่า part ที่สองผมเนี่ยมันจะเป็นการเน้นฟาร์มซะส่วนใหญ่แล้วก็มันจะช่วงอ่าท้ายคลิปท้ายคลิปก็จะมีการเติมแพ็คเป็นพรสวรรค์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเติมแล้วก็อัพของไปก่อนให้มันทีเดียวไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปออกมาหลายๆครั้งนะผมเพราะว่า เดี๋ยวตอนนี้มันวิวสามสิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวเราก็อัพให้ไปถึงสี่สิบ พอเราเลเวลสี่สิบแล้วเนี่ยเราค่อยอ่าแบบว่าทีเดียวเลยนะ เราจะได้ออกเกมทีเดียวแล้วก็ไปเติมทีเดียวแล้วก็สลับเข้าไปออกทีเดียวนะผมการที่แพ็คพรสวรรค์จะเด้งได้ก็ต้องออกเกมก่อนหนึ่งครั้งนะผมแล้วก็เข้าเกมมาใหม่นะผมแพ็คไอ้พวกนี้มันก็จะเด้งนะผม โอเคครับตอนนี้ก็อ่ะฟาร์มด่าน elite กันไปก่อนนะผมไม่มีอะไรมากนะผมแต่พวกนี้ด่านบอสอะปกติมันจะ drop เป็นตัวเปิดใช่ไหมอันนี้จะออกจะ drop เป็น อ่ากล่องทองนะฮะเอาไว้สุ่มของแล้วก็เงินนะผมซึ่งบอกเลยว่าดีนะช่วงต้นเกมถือว่าโอเคเลยแต่ผมว่าจะดองให้มันสักเก้าเก้าเก้าอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากล่องเออแล้วเปิดให้ดูพร้อมๆกันทุกคนเลย ทุกคนคิดว่าไงโอเคปะเออจะได้ลุ้นด้วยว่าเฮ้ย ไอของสิบเก้าเนี่ยโอกาสมันออกเยอะบอกว่าอะไรเงี้ยเออโอเคผมตอนนี้ก็บทที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะค่อนข้างดีไวเลยใช่ไหมเพราะว่าผมตัดมาแบบให้ให้ไวที่สุดละเออแบบไวกว่านี้คงไม่ได้ละมันจะดูไม่ไม่รู้เรื่องนะครับผม อันนี้ก็คือตัดแบบ real time เลยนะ เล่นแล้วก็ตัดเล่นแล้วก็ตัดให้ทุกคนดูนะผม จะได้ไม่รู้ว่าผม อ่าผมทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้ ทุกคนจะได้รู้ว่าผมพลาดอะไรไหม แต่บอกเลยว่าช่วงต้นเกมเนี่ยผมจัดทีมค่อนข้างมั่วนะ มั่วมั่วจัดเลย แบบว่าจัดมาเล่นแบบว่า เอ้ย ผมแบบเอาลงให้แบบให้คนในเซิร์ฟดูว่าแบบ เอ้ย เล่นไม่เป็นนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ชื่อช่องด้วยนะ เออ ใช้เป็นกระบี่ซินแบกนะ เออ จริงๆก็ไปผมติดชื่อนี้มาจากอ่าถังซานเนาะ เออบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบนะ ก็เลยเอามาตั้งใน โอ เอ็ม จี ซะเลย ไหนๆก็เป็นแนวตรีมจีนอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยใส่เลยวิธีกระบี่ซินแบก แต่ไม่ยาวเกินไปก็เลยใส่ได้แค่กระบี่ซินแบก เออ ใช่ โอเคผมผ่านบทยิ่งกับโอ้ยมีค้างแหลกๆแต่ว่านี่เป็นที่เกมนะไม่ใช่ที่โทรศัพท์ผมนะ เออ เกมมันค้างผมอาจจะเล่นไวเกินหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมพอเราผ่านมาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย ไอ้ดาบมันก็ยังไม่ปลดเว้ย ถ้าเลเวลเราไม่ไม่เพิ่มอ่ะ เออ ทีนี้เนี่ยเราต้องมากดกวาดล้างด่าน elite เว้ย เพราะว่าเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้จริงๆนะผม ก็เลยต้องมากวาดล้างนะ เออ พอกวาดล้างเลเวลเราขึ้นใช่ไหมด่านมันก็จะปลดได้นะครับ โอเค บทสามสิบของ elite นะใช่ไหมเออ เอ้ยไม่ใช่ ของธรรมดา เออ ป๊าบป๊าบครับ ของไปไม่มีอะไรมากครับ ช่วงนี้รับของกันเพลินๆนะผมฟาร์มเพลินๆมันมันเป็นคือเสน่ห์ของเกมนี่เลยช่วงต้นเกมอะคือว่าเราต้องฟาร์มเหมือนเราเล่นคนเดียวอะเอออะไรอะไรอารมณ์ประมาณนั้นแหละทุกคนเนี่ยไหมฟาร์มต่อผ่านดันไปเรื่อยๆนะครับผมไอ้ก้อนพวกนี้ก็ทำให้เราเลเวลขึ้นค่อนข้างที่เยอะเลยนะ แล้วก็กล่องไอ้พวกเนี้ยกล่องสีม่วงแล้วก็กล่องสีส้มอะที่มัน drop อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยผมว่านะ ให้เปิดไว้ทีเดียวจะโอเคกว่านะผมถ้าเราแบบ เปิดทีเดียวเนี่ยผมว่าเอ้ยเปิดทีเดียวเนี่ยโอเคแต่ว่าถ้าเปิดทีละกล่องสองกล่องเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะผมเราจะกะเศษยากนะว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะใกล้ได้เวลาที่ผมจะต้องไปเรียกแพ็คพรสวรรค์ละอีกนิดเดียวนะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยน่าจะมาอัพตัวก่อนเพราะว่าเลเวลมันขึ้นโอเค เออ เดี๋ยวนะขาดหนึ่งตัวโอเคมารับปุ๊บโอเคเลื่อนเลยปะเรียบร้อยแล้วผมบวกห้านะผม ขุนพลที่ลงทัพเนี่ยบวกพลังโจมตีสามร้อยเปล่าถ้าไม่ผิดเฮ้ยใช่ป่ะความจำดีซะด้วย <laughs> โอเคอัพแบบโอ้นี่ไงเวลสี่สิบไปใช่ไหมเออพอเวลสี่สิบเนี่ยทำให้ของเราแบบพลังเพิ่มขึ้นอีกมาฟูแล้วก็มีสมบัติที่ปลดมาใหม่นะผมปั๊บอันเนี้ยผมจำได้ว่าผมเลือกผิดมานะเออปุ๊บเลือกเป็นสมบัติของก๊กก๊กอ่าก๊กจกมาแต่จริงๆผมเล่นงอเลยไงก็เอ้ยชิปหายแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เออคิดในใจเฮ้ยนี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยอะไรเงี้ยเออก็เอาของก๊กก๊กจกมาก็ไอ้ห้ากล่องก็คือเสียเปล่าเลยทุกคนแบบโอ้ยสมองอะไรอย่างงี้เลยนะแต่ว่าเออก็ไม่เป็นไรครับผมเล่นก่อนโอเคผมมา อันนี้เป็นแพ็คพรสวรรค์ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยนะแบบว่าโอ้มันมันคือมันมันคุ้มอ่ะผมไม่รู้จะคุ้มยังไงนะแต่ว่ามันแจกไอ้ตัวพวกเนี้ย มันสามารถเลือกเลยไงว่าเราจะใช้ตัวอะไรแบกได้ช่วงต้นเกมไงแต่คือไอ้กล่องพวกเนี้ยคือมันแบกได้แล้วเออใช่เพราะว่าเปิดปุ๊บผมก็ใช้ตัวแดงแบกอยู่ละแล้วผมก็จะเลือกแพ็กการเติมเงินตามที่มันบอกนะอันนี้แนะนำให้เติมหน้าเว็บนะมันจะทำให้มันได้ถูกขึ้น แล้วก็ได้พร้อมอ่าได้พ่วงกิจกรรมอ่าหกปีหกเดือนด้วยเนาะเออแต่ถ้าเราอ่าเติมในมือถือมันก็มันได้น้อยอ่ะเออใช่ มันแล้วมันมันยังไงดีอ่ะเขาว่าไงมันแพงกว่าด้วยแล้วมันก็ได้น้อยกว่าด้วยในเรื่องของ ของกิจกรรมอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าเขาไม่นับนะผมถ้าเติมในเกมนะเออประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับผมแพ็คต่อไปแพ็คต่อไปก็เป็นอ่าเครื่องประดับเนาะเครื่องประดับล้วนเลยแพ็คเนี่ยสำหรับผมนะมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่า สายเติมก็เติมไปเถอะครับยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วสำหรับสายเติมนะแต่ถ้าสายแบบเติมน้อยอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเลยนะเพราะว่ามันเหมือนจะไร้ประโยชน์นะแล้วก็ มันให้ของเราห้าสิบกล่องเนี่ยเราหาได้อยู่แล้วเหมือนเราผสมเศษอาทิตย์เดียวก็หาได้แล้วมั้งเออแต่ถ้าเราเนี้ยเออวันเดียวก็ได้เลยไงถ้าเราเติมใช่ไหมเออ <laughs> ค่อนข้างที่จะไวนะโอเคมารับของกันเลยตอนนี้ก็เติมเสร็จที่เรียบร้อยนะไวปะช่วงที่ช่วงช็อปเลยนะเออปั๊บเคี้ยวอมปะดูแพ็คต่อไปกัน แพ็คอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละเพราะว่ามันได้ของระดับสิบแปดเลยเนาะ ก็คือเราต้องไม่ไม่ต้องไปหาเลยสี่ชิ้นนะเออแล้วก็เติมไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยอันนี้ไวนะผมปื๊บเพราะมันอาจเหมือนเหมือนจำไม่ผิดมือมือน่าจะลั่นนะผมกดไวไปหน่อยปั๊บมานะผมที่เลือกตัวแบกนะผมอ่ะแล้วก็รับของการเติมเงินครั้งแรกกันหน่อยอันนี้น่าจะหมดละเออเพราะว่ามันมีสามแพ็คเนาะเท่าไหร่เอ้ยยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าสามสิบสามเอ้ยสามสิบสามห้าสี่สิบเออตั้งแต่เวลสามสิบขึ้นไปหรือเปล่าอาจจะไม่ผิดนะครับผม ปั๊บแล้วก็ รับไปโบนัสเฉพาะ วี ห้า นะขึ้นมาถึง วี ห้า นะตอนนี้อันนี้คือ part part ที่สองเนี่ยคือเราจะเติมเงินกันแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ยังอยู่ในช่วงวันแรกอยู่นะครับผม แต่จะเป็น part ที่สองแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงวันแรกนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับผมเกม โอ เอ็ม จี เนี่ยวันแรกเนี่ยโอ้โหมีอะไรค่อนข้างที่จะให้ทำค่อนข้างที่จะ เยอะซะเหลือเกินนะครับผมเออใช่เยอะมากแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะครับผมแล้วก็พอ สมบัติมันเปิดแล้วเนี่ยไอ้ด่านนี้มันก็จะปลดนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นด่านอ่า ด่านเหมือนตัวละครมาบุกโจมตีอะนะเออแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันจะ drop เศษสมบัติแล้วก็ drop ทองค่อนข้างที่โอเคนะเออช่วงต้นเกมนี้แนะนำเลยให้ให้ให้รีบหาสมมติว่ามันออกมาปุ๊บก็ตีเลยมันก็ได้เศษสมบัติแล้วก็เออได้ทองกลับมาด้วยนะผมว่า ผมว่าควรควรที่จะตีให้มันบ่อยๆหน่อยนะผมคิดว่าผมนี่ก็ผ่านบทที่สามสิบสามนะค่อนข้างที่จะไวนะครับผมป๊าบป๊าบ หลังจากที่ฟาร์มของเสร็จใส่สมอุปกรณ์อัปเกรดของนะครับผมแล้วก็มาครับง่ายไหมทำประมาณเนี้ยตามตามตามผมเนี่ยปึ๊บปั๊บปั๊บโอเคผมแล้วก็อย่าลืมมาปลดอ่าล็อกอ่าหอรวยนะครับผมในเวลสี่สิบปลดนะครับผมปึ๊บทำให้เราหอคนรวยนะเออพวกนี้เลยว่ะห้องคนรวยแล้วมันจะมีค่าสมบัติบวกเพิ่มพลังทั้งหมดนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ อี พี ที่สองครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนในเพียงนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย่